สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นม.ต้น ปี 2562 Credit โจทย์จาก Facebook GTR Math ของอาจารย์รังสรรค์ทองสุขนอกนะครับ โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อ 4 กันนะครับ โจทย์ให้ข้อมูลมาว่านักเรียนห้องหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 56 คน โดยอัตราส่วนระหว่างจำนวนนักเรียนหญิงต่อนักเรียนชาย เป็น 2 ต่อ 5 แต่ฝ่ายวิชาการของโรงเรียนเห็นว่านักเรียนชายห้องนี้มีจำนวนมากเกินไป จึงย้ายนักเรียนชายจำนวนหนึ่งไปห้องหนึ่ง เพื่อให้อัตราส่วนใหม่ระหว่างจำนวนของนักเรียนหญิง ต่อจำนวนนักเรียนชายในห้องดังกล่าวเป็น 4 ต่อ 7 โจทย์ให้หาจำนวนของนักเรียนชายที่ถูกย้ายไปอีกห้องหนึ่งใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกครับ สมมติให้จำนวนนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิงเนี่ยคือเป็น2 ต่อ 5 นะครับเดิมนะครับ เดิมชายขออภัยครับ หญิงต่อชายเป็น2 ต่อ 5 เพราะฉะนั้นผมจะสมมติว่าให้มีจำนวนเต็ม k นะครับ ที่ทำให้หญิงเนี่ยเท่ากับ 2k แล้วก็ชายเท่ากับ 5k นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตัว k เนี่ยมันก็จะตัดกันไปทำให้สอดคล้องกับเงื่อนไข2หญิงต่อชายเนี่ยเท่ากับ2 ต่อ 5 นะครับ โอเคครับทีนี้ก็นำมาบวกกันนะครับ 2k บวก 5k ก็จะมีค่าเท่ากับ 56 คนนั่นเองนะครับ ก็คือจำนวนหญิงต่อชายไอ้หญิงบวกชายเนี่ยก็จะเท่ากับ 56 คนนะครับ เพราะฉะนั้น 7k มีค่าเท่ากับ 56 ดังนั้น k ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองโอเคครับ เพราะฉะนั้นจำนวนนักเรียนหญิงเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 16 คน เท่ากับ2คูณ8คือ 16 เนาะ แล้วก็ชายเนี่ยเท่ากับ5คูณ8ก็คือ 40 คนนั่นเองนะครับ ต่อมาคือฝ่ายวิชาการโรงเรียนเห็นว่านักเรียนชายเยอะไปแล้วนะครับ เขาก็เลยนำออกนะครับ ทีนี้จำนวนที่นำออกผมสมมติว่าให้เป็น x คนนะครับ สมมตินักเรียนชายที่ย้ายออกมี x คน เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของนักเรียน หญิงต่อชายใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 16 ต่อด้วย 40 ลบด้วย x นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ4ต่อ7นะครับที่โจทย์กำหนดให้มาเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็จะตัดตัวแปรไป4ตัดกับ16เหลือเป็น4ครับ7ย้ายขึ้นไปคูณ4เป็น28นะครับก็จะกลายเป็น28เท่ากับ40ลบ x ย้ายขึ้นไปด้านบนฝั่งขวาครับก็จะกลายเป็น40ลบ x นั่นเอง ย้ายข้างนะครับเอา x ย้ายมาฝั่งซ้ายนะครับ ลบ x ย้ายมาฝั่งซ้ายเป็นบวก x ส่วน28ย้ายไปลบฝั่งขวาก็จะกลายเป็น40ลบ28เท่ากับ12นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ12คนที่ เป็นนักเรียนชายที่ย้ายไปอีกห้องหนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ